ไหนๆก็ มีข่าวเรื่องหมอบีแล้ว ขอพูดสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน ความในใจอยากพูดมานานมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหมอบีหรือหมอปลายก็ตามแต่นะ ทั้งหมอบีหมอปลายต้องบอกแล้วว่าเป็นผลผลิตจากรายการดังๆในที่ช่องทีวีของเรานี่แหละ เกิดจาก ผลผลิตของบรรดาศิลปินดาราพิธีกรในรายการต่างๆในทางช่องทีวีเรา ที่เชิญหมอปลาเอ้ยที่เชิญหมอปลายแล้วก็ หมอบีไปออก จนทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ให้มีประชาชนพี่น้อง เอฟ ซี ติดตาม แล้วก็ ศรัทธาเชื่อถือบริจาคเงินนู่นนี่นั่น เวลา คนเหล่านี้ทำอะไร ชาวบ้านที่เชื่อศรัทธาก็จะร่วมบริจาคก็จะร่วมบุญกันด้วย แต่เงินปลายทางนั้น <coughs> จะไปถึงกองบุญที่แท้จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือ ดาราพิธีกรแล้วก็รายการทีวีต่างๆ ต้องออกมามีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ออกมาแฉเขาให้ไม่มีที่ยืนในสังคม ไม่ใช่แค่ออกมาแฉเขาให้ถูกจับหรือตรวจสอบหรือติดคุกเพียงอย่างเดียวนะ ต้องออกมาขอโทษ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเป็นคนสร้าง พวกหมอดูโหราศาสตร์พวกนี้ขึ้นมากันเอง สังเกตดูไหมหมอ นักบรรดาโหราศาสตร์หลายๆคนที่มีชื่อเสียง สามสี่ คนในประเทศไทย ไม่ออกมาพูดเรื่องพวกนี้เลย เพราะอะไร เขากลัว กลัวว่าพูดแล้วมันจะเข้าตัวเอง แล้วก็จะตัวเองจะโดน ตรวจสอบ ย้อนหลัง มันก็เลยกลัว ทีนี้ว่า ดาราพิธีกรต่างๆ รายการต่างๆ ที่เชิญหมอบี หมอปลายไปออกเนี่ย จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างและก็ผลิตหมอทั้งสองคนนี้ขึ้นมา ควรที่จะมี จิตสำเนียกจิตสำนึกออกมาขอโทษประชาชนหรือ แอคทีฟตัวเองว่า เป็นเพราะอะไรนู่นนี่นั่นสมัยก่อน คือมันไม่มีหรอกครับว่าจะแม่นเป๊ะรู้จักชื่อ มันเป็นการเตรียมกันทั้งนั้น ผมเนี่ยอาจารย์คิงพูดแล้วก็บอกมาตั้งแต่แรกๆที่หมอบีแจ้งเกิดแล้วผมบอกว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ ต้องมีการเตรียม ไม่เตรียมอย่างใดก็เตรียมอย่างหนึ่ง สุดท้ายวันนี้ก็ดูคลิปต่างๆ ก็มีการเตรียมจริงๆ แล้วหมอบีก็ ก็ไปพูดในรายการหลายๆรายการว่า เคยหลอกเคยโกง เคยสร้างของปลอมขึ้นมาขายฮะ มันก็มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สตอรี่ของหมอบีนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสร้างตัวตนขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ดารา พิธีกร รายการในประเทศไทยดังๆที่มีชื่อเสียงทั้งหลายแหล่นะ ที่สายมูเตลูอะไรต่างๆนะที่เชิญหมอบีหมอปลายไปออกนะ ควรจะออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมานะ สร้างคนเหล่านี้ขึ้นมาก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในคนเหล่านี้ด้วย ชัดเจนนะครับ ผมอาจารย์คิง วัชรกาลชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นนะ